โอ้ มาแต่ไสอีกเนาะนั่นเนาะ เจ้าเป็นใคร โอ้ย ข่อยก็อยู่นี่เนาะ ก็นี่ก็นาข่อยเนาะ ข้าเดินทางมา 300 ลี้ ยังไม่เคยเห็นใครหน้าตาเช่นเจ้า โอ้ย หลุดมาจากคณะใดเนาะนี่เนาะ เล่นนำจักบาทกันน่าวะ สำหรับเจ้า ข้าให้แค่หนึ่งดาบ ข้าก็สยบเจ้าได้ ข่อยก็มีแต่มนต์ดำนี่แหละ อู้ อู้ คิดว่ามันตลกเหรอ กลมๆ เกลี้ยงๆ แบบนี้ อีสานเอิ้นว่ามนต์ อันนี้ดำ รวมเป็นมนต์ดำ เอาอีกบ่ <laughs> มีหยังอีกแล้วนั่นนะ มื้อนี้กะหลวงพ่ออีกบาดนี่ มาแต่ไสอีกเนาะบาดนี้ โอ้ย เขาว่าบ่แม่นหลวงพ่อองค์นี้บ่ที่มีอิทธิฤทธิ์แหม โอ้ย อีหยังแนวบ่ดีหายหมดเด้ โอ้ย โอ้ย ก่อนเชียน เชียน เชียน โอ้ย หลวงพ่อ หายตัวให้เบิ่งแหน่นะ อยากเห็นเป็นบุญตาเด้หลวงพ่อ โอ้ หายตัวได้คือสิเข้าท่าเนาะ อุ้ย เอ้า หายอีหลีเว้ย ปะโถ หายตัวเลยติ ลอยจีวรเลย เราไปไสวะ ป๊าด อิทธิฤทธิ์หายตัวได้พร้อม โอ้ย น่าเลื่อมใส แต่ว่าเหล้าหายนี่ติวะ วันนี้ข้าจะมาล้างแค้นเจ้า อุ้ย ข้ามาตามคำสัญญา ไปนัดกันตั้งแต่ตอนไหนเดี๋ยวนี้ ข้าได้ไปฝึกวิชากับไต้ซือท่านหนึ่งมา มันเป็นวิชาพรางตัว หายตัวว่าซั่น ได้เรียนอีกแล้วมื้อนี้ เต็มสองตาเลย หายตัวอีหลีวะ หายไปไสวะ โอ๊ะ ลูกศิษย์อาจารย์ใด ป้าทัว แน่นอนเหรอวะ หายไปไสวะ มึงรังแกกู โว้ว โกนหนวดโกนเคราหล่อๆตัวละ นั่นท่านทำอะไร หว่านปุ๋ยแล้ว หว่านปุ๋ยงั้นหรือ หว่านปุ๋ยให้แม่เฒ่า แม่เฒ่าก็คือ คนที่ยิ่งใหญ่ในยุทธภพนี้ใช่หรือไม่ ที่มีวิชาแก่กล้าแก่บักคักเลย แล้วนั่นท่านทำอะไร นี่บ่ อุปกรณ์ยิงปุ๋ย มันหน้าตาแปลกๆนะท่าน เราก็แค่สูบ สูบ ไหน เอามาให้ข้าลองหน่อยสิ เล็ง แล้วยิง นั้นท่านนั่งอะไรมา ซาเล้งใส่ปุ๋ยมาหว่าน หน้าตาแปลกๆนะท่าน ข้าขอนั่งบ้างได้ไหม เอา มา ลองมาขาเบิ่ง มันนั่งยังไงอะท่าน ถ้าเป็นบ้านเจ้าเหรอ เท่ากับม้าแหละ เหมือนม้างั้นหรือ ไส้บ่แม่นม้า ข้อยอยากได้ไม้แหม สงสัยต้องอาศัยท่านแล้วล่ะ จะให้ข้าช่วยตัดต้นไม้งั้นหรือ ข้าล้มเพียงดาบเดียว มันเป็นเรื่องง่ายๆนิดเดียว แค่ดาบเดียวเท่านั้น <laughs> ว่าแต่ว่าป่าไม้ของท่าน ท่านปลูกได้สมบูรณ์ยิ่งนัก บ่ บ่แม่นของข่อย ข่อยมาลักของเขา ฮะ มาลักของเขา เซียนข้อง นั่นท่านทำอะไรหรือ
เอา จอมยุทธ หาหนูแล้ว
ดักหนูงั้นเหรอ
แม่น
ทำแบบไหนอะท่าน
ใช้บ่วง บ่วงดักหนู
อ๋อ
ไม่น่าจะยาก
ถ้าข้าจะทำ
เป็นบ่วงแบบนี้แหละ พอเห็นทางหนูแล้ว เขาก็เสียบลง หนูมันก็จะมาตำ นี่ จอมยุทธเฮ็ดเป็นบ่
ดักหนู
มาลองเบิ่งเร็ว
ไม่น่าจะยาก
เออ ว่าแต่จอมยุทธมาแต่ทางคุณน่ะ เห็นบ่วง
มาจากทางนู้นแหละ
10 อันน่ะ บ่เห็นบ่
10 อันเหรอข้าไม่เห็น
นี่อยู่ทางพุ่นละอย่าไปเตะเด้อ ไปดักไว้พุ่น10 อัน เออ
ข้าไม่เห็นหรอก งั้นข้าเสร็จธุแล้ว งั้นข้าเสร็จธุระ
ไปแล้วบ่
ข้าไปนะ
มาถามซ้ำเนี่ย ไปแล้ว
จอมยุทธเฮ็ดหยังน่ะ อ้าว มาจากไหนล่ะเซียนข้อง ข้ากำลังจะกินลูกชิ้น เดี๋ยวนี้มีแบรนด์เป็นของเจ้าของแล้วบ่ จิ้มจอมยุทธ อ้า จอมยุทธนี่ไหม โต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  พอดีเลย ข่อยมีบักแตงมา
พอดีเลย กินกับลูกชิ้น
ไปปาดเป็นแว่นเด้อ ใส่ลูกชิ้นอะ
ท่าน ปาดเป็นแว่นงั้นเหรอ ได้ไหมท่าน ปาดเป็นแว่น ว้าย
บ่ได้หมายถึงปาดเป็นแว่นแบบนั้น บ่แม่นแว่นตา หมายถึงปาดเป็นชิ้นบางๆ มากินกับลูกชิ้นนี่แหม
นี่ก็ว่าเป็นแว่นแล้วนะ ท่านจะเอาบางๆ อีกเหรอ บางพอไหมท่าน
มันกะบางโพด บางโพด บางโพดพอดึก
ทำตามท่านไม่ไหวเลย น้ำจิ้มจอมยุทธ
อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ